นะครับของหน่วย จี อาร์ เอส ทั้งการวิเคราะห์คนแต่ละคน และการปล่อยพวกมันมาให้เข้ามาในระยะยิงที่เหมาะสม เรียกได้ว่ารอกวาดหมดแคนเลยทีเดียว ส่วนทางฝั่งของ ซี ไอ เอ วิญญาณหลุดออกจากร่างไปเรียบร้อยแล้วนะครับบ๊อบก็บอกว่ากูไม่สั่งละจัดการเองได้เลย เต็มที่เลยครับเฮียไทโรน ส่วนทางฝั่งของไทโรน ตอนนี้เฮียแกก็เตรียมสั่งการแล้วนะครับเพราะพวกมันได้เข้ามาตำแหน่ง red zone เรียบร้อยแล้ว ในฉากนี้ จี อาร์ เอส แต่ละคนดูชิลมากเลยนะครับเหมือนอยากยิงไอ้พวกนี้มาตั้งนานแล้ว แต่ดูจากจำนวนข้าศึกออสคนเดียวไม่ไหวครับจึงขอให้ทีกมาช่วย และเฟสแรกพวกมันมาทางทุ่งโล่งกันนะครับและเมื่อทุกอย่างลงตัวแล้วก็ไปสาดกระสุนกันได้เลยครับ พูดได้เลยครับว่าเฟสที่หนึ่ง จี อาร์ เอส เก็บหมดแคน